สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่ยอดนิยมอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่ สอบถามกับทางสวนเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ที่เห็นอยู่คือไผ่สะดิ้งนะคะ ไผ่ที่ออกหน่อให้เราเก็บได้ตลอดทั้งสามฤดู หรือเก็บหน่อได้ตลอดทั้งปี เป็นไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามนะคะ ตัวนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็เอกลักษณ์เด่นเลย เก็บหน่อได้ตลอดทั้งสามฤดูค่ะสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าอาชีพใหม่ๆที่ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ ในเรื่องของการปลูกต้นไผ่ เพราะว่าปลูก ครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตหรือว่าเก็บหน่อขายได้ตลอดทั้งปีเลย ลำต้นของเขาใช้งานได้นะคะทำค้างผักค้างถั่ว เพราะว่าเป็นไผ่ที่ลำต้นตรงนะคะ หน่อสวยมากนะคะ ท่านใดที่ สนใจต้นพันธุ์นะคะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้ง ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้นะคะ หรือว่าเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ กิจกรรมของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ทางสวนมีไผ่หลากหลายสายพันธุ์ให้ได้เลือกชมค่ะ เข้าไปรับชมต้นพันธุ์ได้อีกเช่นกันนะคะ หรือว่ามีข้อมูลสอบถามเกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่สะดิ้งก็ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า รับชมคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ไผ่ หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ